กระทรวงยุติธรรมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับท่านจะอยู่กับงานกฎหมายมาตลอดวันนี้ท่านพี่น้อง เอฟ ไอ โอ อยากจะถามอะไรก็ก็ได้นะครับถามถามได้เลยเพราะว่าการบรรยายและการนำเสนอนั้นถ้าเป็นเรื่องที่เราไม่อยากรู้อ่ะ ก็พูดไปก็ไม่ไม่ไม่รู้จะได้ก็ไม่ได้อะไรครับแต่พี่น้อง เอฟ ไอ โอ ครับผู้ใหญ่บอกว่า สุสะสูสัง ละพเตปัญญัง ฟังให้ดี ย่อมได้ปัญญา ครับเมื่อกี้มี พี่จอยน้องจอยจากทีวีช่องเก้านะฮะบอกว่ามันต้อง hit the point แล้วก็ report เข้าไป ครับ หมายความว่าเอาให้ตรงประเด็นแล้วก็รายงานขึ้นมาว่า ให้ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร ครับส่วนพี่ท่านอาจารย์พงศ์ก็หมามา พับกระดาษแล้วก็หลายคนก็ได้หลายรูนะครับบางคนไม่มีรูครับแต่ท่านมีคำคมบอกว่าทำอะไรต้อง รู้จักวางแผน ต้องวางแผนไว้ตลอดเพราะฉะนั้นจะนับยังไงก็แล้วแต่ แกจะชนะเพราะว่าแกวางแผนไว้แล้วว่าถ้าคู่ต่อสู้มาเบอร์นี้แกจะต้องไปเลขนั้น ครับอันนี้คือ คือเป็นเทคนิคของแต่ละอาจารย์นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราก็ฟังแล้วก็เก็บเอาส่วนพวกเราสามท่านนี้มาแล้วจะให้อะไรแล้วท่านจะได้อะไร ท่านพี่น้องครับผมนี่มาจากกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดจะถามว่า ปัจจุบันเนี่ย โลกของเรามีประชากรอยู่ประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน ล้านคน มีคนติดยาเสพติดอยู่ กี่ คน หลายท่านอาจจะรู้ หลายท่านอาจจะไม่ทราบผมเฉลยให้เลยครับ ปัจจุบันโลกของเราเนี่ย มีคนติดยาเสพติดหรือใช้ยาเสพติดอยู่ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบล้านคน สองร้อยเจ็ดสิบล้านคนมีประเทศจีนติดมากที่สุดคือสองล้านกว่าสองล้านหนึ่งแสนกว่าคนและประเทศไทยอ่ะติดเท่าไหร่ ประเทศไทยนะโดยเฉพาะถ้าในมิติของการจับกุมยาเสพติดอย่างเดียวเนี่ย ปีที่แล้ว สามแสนหกหมื่นสี่พัน คน มากกว่าประชากรของจังหวัดมุกดาหารทั้งจังหวัด ครับ ก็ไม่น้อย ติดเยอะเหมือนกัน แล้วยาเสพติดที่ คนติดมากที่สุด คืออะไร คือฝิ่นครับรองลงมาครับเป็นพวก ยากระตุ้นประสาท กับพวก เอ ที เอส ก็เลยศัพท์ทางการแพทย์เรียกว่า เอ ที เอส ได้แก่พวกเมทแอมเฟตามีนหรือพวกยาบ้า พวกนี้นะครับรองลงมา เพราะฉะนั้นบ้านเราเนี่ยสามแสนกว่าคนที่ถูกจับ ปีนี้นับดูแล้วก็